สวัสดีครับวันนี้เขากลับมาเยี่ยมลูกค้านะครับ อยู่อำเภอ อำเภออำเภอหยังแม่นี่ บ้านกระถินอำเภอคงนะครับ ต่อเขตอำเภอโนนแดงนะครับ กะมาเบิ่งเพิ่นเพิ่นตั้งหลายปีแล้วนะครับ เบิ่งลูกค้าเพิ่นครับ
นี่นี่ตัดถูกใจ
ใจดีครับกันโนแม่
ใจ
นี่ครับ
งาม
ลงสีหัวเดียวนะครับ
งามกันเขาที่หนึ่งทีแล้ว
ลูกค้าติดหลายเลยเพิ่นว่า
ถ้ายังมีแม่ดูรถไอ้นั่นมาให้แล้วก็คือแนวของรถเรา
เพิ่นเสริมมาเป็นลอกนะครับหลอกไฟฟ้าหลอกไฟฟ้านั่นบ่แม่ กดมันบ่
แรง รถขึ้นเลย รถหนักนะ
กระสวกว่าเก่า ห้ามขายโลจะบาทอยู่นี่นะ มีหลายวะ ห่วยมาสิขอแบ่งได้นี่ ครับกลับมาเบิ่งมาเยี่ยมชมนะครับมา มาเยี่ยมเบิ่งว่าเพิ่นจากที่สีเขา มาตั้งให้แล้วเป็นจังไดนะครับ ก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีนะครับลูกค้าเพิ่นแน่นแล้วหลายแล้วนะครับ เบิ่งวิธีการเทของเพิ่นนะครับเพิ่นเอาเสริมขึ้นมาใส่ลอกนะครับ ใส่ลอกไฟฟ้านะครับ ลูกเพิ่นว่าเฒ่าแล้วครับเพิ่นอยากให้ยกแห้งนะครับ เบิ่งวิธีการใช้งานนะครับ อ่าก็ง่ายดีครับผมง่ายดีง่ายดี สำหรับ พี่น้องท่านใดอยากได้ไปประยุกต์ใช้นะครับก็ ใส่กันได้ง่ายนะครับ ไม่ต้องยกนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องสีเขาขนาดหนึ่งหัวสีหินยี่สิบสี่นิ้วนะครับมอเตอร์ห้าแรงนะครับ ก็ตั้งมานี่ได้ สามปีแล้วนะครับ เห็นไหมครับบรรยากาศนะครับ อยู่บ้านกระถินนะครับพี่น้องอยู่ใกล้เคียงอยากมาเบิ่งก็สามารถมาเบิ่งได้นะครับ
เยี่ยมมาก เอาไปแนวตัวนี้ ตัวใหญ่มีมีแต่ปลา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 
อยู่ดีมีแห้งแล้วแม่เนาะ สำบายดีอยู่
ต้องไป
แข็งแรงดีอยู่
เดี๋ยวจะปวดขา
ง่วย
เป็นโรคตั้งแค่หน้าโปวดแม่
หน้าหลายหลาย <laughs> โอเคครับ
ว่าเพราะอะไร